สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาพูดถึงความคาดหวังของผมกับ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยว่าอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงข่าวในช่วงนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นเนี่ยกับเรื่องของภาพรวมก่อนอ่ะภาพรวมของตัว iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยพอนึกนึกดูเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังครับว่าดีไซน์จะต้องเปลี่ยนไปแบบโหเปลี่ยนแบบพลิกโฉมอะไรนะครับผมคิดว่า Apple ยังคงยึดโครงเดิมนะครับเหมือนกับตัวของ iPhone สิบสอง iPhone สิบสาม ประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดีไซน์โดยรวมอะไรนะครับถัดมาเนี่ยในเรื่องของหน้าจอครับหน้าจอเนี่ยสิ่งที่คาดหวังแล้วก็อยากให้มันหายไปสักทีนะครับก็คือรอยแหว่งบริเวณหน้าจอตรงนี้นะครับประกอบกับที่มีข่าวว่า ปีนี้รอยแหว่งจะหายไปแล้วเพียงแต่ว่าดอกจันไว้ด้วยครับว่ารอยแหว่งเนี่ยจะหายไปแค่เฉพาะในรุ่น Pro ครับนั่นหมายความว่าในตัวของ iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max เนี่ยเป็นไปได้สูงครับว่าตัวรอยแหว่งตรงนี้จะหายไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นช่องกล้องเล็กๆแล้วก็เป็นรูปช่องที่เป็นวงรีสำหรับที่เวลาเราแนบหูขึ้นมาลักษณะเนี่ยครับถ้าเป็นไปได้ตรงนั้นในรุ่น Pro โอเคเรา happy ดีแต่ทีนี้ ถ้าเปลี่ยนแค่ตรงนั้นนั่นหมายความว่าตัวของ iPhone 14 รุ่นธรรมดาเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะยังมีรอยแหว่งอยู่นะครับตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วก็ถัดมาในส่วนของหน้าจอนะครับตรงนี้เนี่ยที่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า Apple จะเอาเข้ามาเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่เริ่มมีข่าวตั้งแต่ปีก่อนนู้นด้วยซ้ำเนี่ยก็คือเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนพูดถึงว่าเอ้ย Apple น่าจะเอาเข้ามาสักทีแต่คืออย่าลืมว่าที่ผ่านมาทุกๆเครื่องของ Apple ครับเราไม่เคยเห็น สอง security ในเครื่องเดียวกันมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ครับตัว Face ไอ ดี ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ทำงานได้ดีมากแล้วแล้วก็ประกอบกับที่ Apple เพิ่งแก้ไขให้สามารถสแกนหน้าตอนที่เราใส่หน้ากากได้ด้วยเนี่ยตรงนี้มันก็ลดปัญหาในการใช้ตัว Face ไอ ดี ออกไปได้เยอะมากนะครับยกขึ้นมาแล้วแบบเราสามารถสแกนหน้าได้เลยตรงนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเท่าที่ผมดูดูเนี่ยตรงเนี้ยรู้สึกว่าคนที่พูดถึงเรื่องการสแกนนิ้วใต้หน้าจอเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนซาซาลงไปแล้วส่วนตัวผมก็ไม่ได้คิดหวังว่า Apple จะใส่มาเป็นทั้งสองอันในเครื่องเดียวกันตรงนั้นนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของหน้าจอตรงนี้เนี่ยเออโอเคปีที่แล้วเราได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาใน iPhone แล้วเนี่ยเออพอใช้ใช้มาเนี่ยส่วนตัวผมผมจะรู้สึกว่าจอจะมีความอุ่น มากกว่าปกติอยู่หน่อยนึงเอาเมื่อเทียบกับที่ผ่านๆมาตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับสิ่งที่คาดหวังในส่วนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหน้าจอเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้ Apple ปรับปรุงให้มีความร้อนที่หน้าจอน้อยลงกว่านี้สักนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้จะดีมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในช่วงนี้ครับถ้าใครที่ใช้ iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max เนี่ยเหมือนผมเนี่ยอาจจะรู้สึกคล้ายๆกันได้เวลาที่ใช้ใช้ไปเนี่ยอยู่ดีๆหน้าจอมันจะดิม เรื่องความสว่างลงมาเองอัตโนมัตินั่นคือมันถึงจุดที่ตัวเครื่องมีความร้อนสะสมเยอะตัวเครื่องมันเลยตัดเรื่องแสงสว่างลงเพื่อไม่ให้ ความร้อนเนี่ยมันแผ่ออกมามากนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยถ้าสมมุติว่าตัวของหน้าจอในรุ่นใหม่เนี่ยแผ่ความร้อนน้อยลงเนี่ยตรงเนี้ยโอกาสที่มันจะ dim ไฟ dim แสงลงมาเนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องแบบปุ๊บปั๊บ dim แสงอัตโนมัติ แล้วก็ต้องรอให้เครื่องเย็นลงไปก่อน มันถึงจะแบบกลับมาสว่างได้ปกติตรงนั้นครับ สิ่งถัดมาที่คาดหวังในตัวของ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็คือเรื่องพอร์ตครับอยากให้ Apple เปลี่ยนจากตัวของ Lightning นะครับในตัวเครื่อง iPhone ทุกรุ่นเนี่ยในปีนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้เปลี่ยนขึ้นมาเป็น ยู เอส บี ซี หรือดีไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นตัวของพอร์ต Thunderbolt ไปเลยตรงเนี้ยโหถ้าทำได้นะถ้าเปลี่ยนได้ตรงนี้จะโหจะแจ่มมากแล้วก็จะถูกใจมากนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยพูดถึงไปนะครับตอนที่ได้พูดถึงตัวของ iPhone สิบสาม Pro ว่าใช้งานมา สามสี่ เดือนเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเป็นตัวของ ProRes อ่ะที่เป็นไฟล์ที่ Apple เพิ่งเอามาใส่ในตัวของ iPhone สิบสาม Pro เนี่ยโอ้โห ไฟล์มันใหญ่มหาศาลมาก แล้วก็พอรวมๆกันหลายไฟล์เนี่ย ถ้าคุณตัวเครื่องแบบ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ย แล้วถ่ายวิดีโอที่เป็น ProRes แบบโอ้โหสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกเนี่ยครับ โอ้โห เวลาที่จะเอาไฟล์ออกมาจากตัวเครื่องครับผ่านทางสายที่เป็นตัว Lightning เนี่ยเออความเร็วมันต่ำมากครับ มันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันสวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็นเอออย่างนั้นดีกว่านะครับ คาดหวังครับว่าอยากให้ Apple เปลี่ยนเป็นตัวของ ยู เอส บี ซี ไม่ก็ก็เป็นตัวของ Thunderbolt เหมือนกับในตัวของ iPad Pro ไปเลยนะครับ ถ้ามีได้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะแจ๋วมากครับ แต่คำถามคือมันจะมีได้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน เพราะว่าในช่วงนี้ครับที่เริ่มมีข่าวเกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 Pro เนี่ยแทบจะไม่ได้ถูกพูดถึงเลยครับว่า Apple จะมีความเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ครับ สิ่งที่คาดหวังอันถัดมานะครับก็คือเรื่องของลำโพงลำโพง สิ่งที่คาดหวังถัดมานะครับเกี่ยวกับ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยก็คือเรื่องของลำโพงในตัวเครื่องครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวของ iPhone สิบสาม Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยลำโพงในตัวเครื่องถือว่าโอเคมากแล้ว เพียงแต่ว่าในระยะหลังครับพอเราเห็นตัวของ เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Max ที่เป็นตัวแล็ปท็อปเนี่ยโอ้ลำโพงมันไปได้อีกมันทำได้ดีขึ้นไปอีก แล้วก็ผมเพิ่งได้มีโอกาสลองตัวของ Sony Xperia Pro i โอ้ลำโพงมันดีขึ้นมากครับ นั่นหมายความว่าถ้าตัวของ Pro i ในตัวของ Sony มันขึ้นไปได้ถึงตรงนั้นแบบนี้เนี่ย ตัวของ iPhone ก็น่าจะทำได้ให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับ ประกอบกับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็คือในส่วนของตัวแล็ปท็อปที่ Apple ทำตัวลำโพงได้ดีมากครับในกลุ่มของแล็ปท็อปเรียกว่ายิ่งถ้าเป็นรุ่นตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วตัวณปัจจุบันนี้ตัวของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโหลำโพงมันแบบให้มิติเสียงที่ดีมากทั้งในย่านเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำคาดหวังครับว่าปีนี้นะครับในตัวของ iPhone 14 ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเนี่ย Apple จะปรับปรุงในเรื่องของลำโพงให้ดีขึ้นไปกว่าปัจจุบันนี้อีกครับ สิ่งที่คาดหวังถัดมาเกี่ยวกับ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับกล้องครับ กล้องเป็นส่วนสำคัญในโทรศัพท์มือถือในระยะหลังมากๆครับ ทุกๆค่ายทุกๆแบรนด์เนี่ยพูดถึงว่ากล้องตัวเองดีอย่างนั้นอย่างนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กับตัวของ iPhone ครับโหเรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Pixel เนี่ย Apple ยังคงใช้ สิบสอง ล้านพิกเซลมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปีมากแล้วนะจนถึงปีที่แล้วเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด กับตัวของ iPhone สิบสาม Pro ก็ยังเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลอยู่ในกล้องหลักด้านหลังนะครับตรงนั้น ปีนี้ครับคาดหวังว่าตัวของ iPhone 14 14 Pro อะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนพิกเซลอยากให้เพิ่มขึ้นมากกว่าตัวของ สิบสอง ล้านพิกเซลสักทีนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคาดหวังว่าขอแค่ double ขึ้นไปก่อนเป็น ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลหรือไปแตะที่ สามสิบ ล้านพิกเซลได้ตรงนี้ก็โอเคมากแล้วสำหรับผมในแบบความคาดหวังเบื้องต้นนะแต่ถ้าได้ไปถึงแบบ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ล้านได้เนี่ยตรงเนี้ยเอามันถือว่าเป็นโบ plus เป็นถือว่าแบบเป็นโบนัสสำหรับผมที่ผมคาดหวังไว้ว่าผมคาดหวังอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ ล้านแต่ถ้าได้ไปถึงสัก สี่สิบห้า ห้าสิบ ได้ตรงนี้ก็โอเค เพียงแต่ว่าถ้าขนาดของตัวพิกเซลเนี่ยมันขยายเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่อยากได้ตามมาครับก็คือเรื่องของขนาดเซนเซอร์อยากให้มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสมมุติว่าเราอยู่ในเซนเซอร์ไซส์เดิมนะครับที่มันจิ๋วๆอยู่เนี่ยแล้วก็ตัวของพิกเซลมันขยายไปตรงนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวหรือมัน Impact อะไรมากในส่วนนี้นะครับอย่างน้อยตัวของเซนเซอร์ก็ควรจะมีขนาดใหญ่ขึ้นคำถามคือแล้วแบบนี้เนี่ยผมคาดหวังว่าตัวของเซนเซอร์จะต้องขึ้นไปถึงเท่าไหร่ในความคิดผมนะครับด้วยความที่ผมเพิ่งลองตัวของ Xperia Pro I ของ Sony ที่ตัวกล้องหลักเป็นเซนเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วเหมือนกันในกล้อง Compact แซด วี วัน ที่ผมใช้งานอยู่เลยแบบนั้นเนี่ยโอ้พอได้ลองแล้วแบบ happy มากชอบมากนะครับเพียงแต่ว่าพอเป็นตัวของเซนเซอร์ขนาดใหญ่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยแล้วก็พื้นที่ระบายความร้อนมันน้อยเนี่ยโอ้โหตัวเครื่องมันร้อนเร็วมากครับแล้วก็ประกอบกับผมก็มีตัวของกล้อง Action Cam ตัว Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ ที่เป็นเซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วด้วยพอเป็นกล้องเล็กครับก็ปัญหาเดียวกันก็คือความร้อนมันมาเร็วมากนะครับทีนี้พอมองกลับมาที่ iPhone ว่าผมอยากได้ที่เซนเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วไหมส่วนตัวผมผมไม่ได้คาดหวังครับว่า Apple จะต้องมุทะลุขึ้นไปที่เซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วครับขอแค่ว่าขึ้นไปที่เซนเซอร์สักครึ่งนิ้วหนึ่งส่วน หนึ่งจุดสอง ประมาณนั้นแค่นี้ก็แบบรู้สึกว่าโอ้โห happy แล้วครับอยากให้เซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งตรงนั้นจากปัจจุบันเนี่ยตัวของ iPhone เนี่ยมันคือ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหกห้า ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าขึ้นไปที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสอง ได้ตรงนี้โอ้โห happy มากครับโอ้โหมันจะแบบรับแสงได้เพิ่มขึ้นถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ยได้ดีขึ้นอีกมากกว่านี้นะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังเพียงแต่ว่าตอนนี้ครับด้วยความที่เริ่มมีข่าวเกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 Pro เนี่ยเราก็จะได้เห็นข่าวแล้วก็ผมเชื่อว่าอีกหลายคนก็อาจจะได้เห็นข่าวเดียวกันที่พูดถึงกันว่าปีนี้ครับตัวของ iPhone เนี่ย ตัวของเซนเซอร์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวของ Pixel เนี่ยก็จะมีขนาดจำนวนที่เพิ่มขึ้นไปที่ประมาณสัก สี่สิบห้า สี่สิบแปด ล้านพิกเซลอะไรแบบนั้นนะครับถ้าเป็นไปตามนี้ได้เนี่ยตรงนี้มันจะดีมากครับซึ่งขนาดเซนเซอร์ตามข่าวนะครับที่พูดถึงกันเนี่ยก็คือ จะขึ้นไปถึง หนึ่งส่วน หนึ่ งจุดสาม ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าในตัวของ iPhone สิบสาม Pro ขึ้นไปอีกเนี่ยในตัวของพื้นที่รับแสงเนี่ยจะขึ้นไปที่อีกประมาณสัก ห้าสิบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเป็นไปได้ตรงนั้นเนี่ยโอเคมันจะแบบโหแจ๋วมากครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถ่ายรูปนิ่งนะครับแล้วก็หนีไม่พ้นครับก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับอันนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังเยอะมากกว่าในส่วนของรูปนิ่งสิครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอเยอะนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าตัวของ iPhone อ่ะมันดีขึ้นแบบนู้นแบบนี้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอปีนี้เนี่ยสิ่งที่คาดหวังแล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องของ Spec Sensor เรื่องของ Pixel ว่ามันจะขึ้นมาเป็นประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยมันทำให้มันมีความเป็นไปได้ครับว่าปีนี้ Apple อาจจะทำให้ตัวของ iPhone เนี่ยมันถ่ายวิดีโอได้ที่ระดับ แปด เค ครับส่วนตัวผมถามว่าว้าวไหมกับ แปด เค หลายคนอาจจะว้าวกับเรื่อง แปด เค โอ้โทรศัพท์มือถือถ่าย แปด เค เราเห็นอยู่แล้วเนี่ยจากใน Samsung อ่ะที่มันถ่ายได้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีความว้าวหรือแบบเป็นความคาดหวังหรือเป็นความอยากได้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ แปด เค ครับเพราะว่าเรารู้ว่าข้อจำกัดของตัวเซ็นเซอร์ขนาดเล็กครับต่อให้มีข่าวว่าเซ็นเซอร์มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นก็ตามเนี่ยแต่คือขนาดเซ็นเซอร์มันก็ยังจิ๋วอยู่เนี่ยผมเลยไม่ได้คาดหวังกับเรื่องของการถ่ายวิดีโอ แปด เค ในตัวของ iPhone สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับในตัวของการถ่ายวิดีโอเนี่ยแล้วก็อยากได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการถ่าย slow motion ที่ โฟร์ เค ครับก็คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม โฟร์ เค ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรม อันเนี้ยถ้ามันมีได้นะตรงเนี้ยสำหรับผมผมรู้สึกว่า Impact กว่าตัวของ แปด เค ด้วย แล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องของตัวกันสั่นในตัวของ iPhone เนี่ยว่าปัจจุบันกันสั่นที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ย Apple ใส่เข้ามาในเซนเซอร์หลักแล้วก็ในส่วนของตัวเลนส์ tele ถ้าเป็นไปได้ในปีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากได้ก็คือตัวของกันสั่นที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยในตัวของเลนส์ Ultra Wide ครับอยากให้ Apple ใส่เข้ามาตรงนี้ถ้าทำได้แล้วก็ทุกๆเลนส์มีตัวของฮาร์ดแวร์ที่เป็นตัวของกันสั่นเนี่ยตรงนี้ตอนถ่ายมันจะแบบโหมันน่าจะนิ่งขึ้นกว่านี้อีกมากครับแล้วก็อยากให้ปรับปรุงในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เรื่องกันสั่นด้วยอยากให้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในส่วนนี้ ให้ไปใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับตัวของซอฟต์แวร์กันสั่นในตัวของ GoPro Hero สิบ ในตัวของ Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ ครับก็คือควรจะต้องไปถึงได้ในระดับนั้นที่แบบมี Horizon Lock ล็อกไว้ไม่ให้กล้องมันเอียงอะไรแบบนั้นถ้ามีได้ตรงนี้มันจะแจ๋วมากครับสิ่งที่เราพูดถึงกันไปในเรื่องของกล้องเนี่ยโหว่ามันจะต้องแบบถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้ถ่ายรูปที่ สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านตัวเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เนี่ยนั่นคือในส่วนของกล้องหลักที่เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ด้านหลังอย่างเดียวนะครับตรงนั้นสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดถึงเลยเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังมาในช่วง สองถึงสาม ปีนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัวของเซ็นเซอร์ของกล้อง Ultra Wide เรื่องของเซ็นเซอร์ขนาดของกล้องในตัวเลนส์ tele เนี่ยว่าอยากให้มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าแบบโหตัวของเซ็นเซอร์กล้องหลักโหใหญ่ขึ้นมาแบบมหึมา มากกว่าตัวของกล้องอื่นๆ แบบทิ้งกันห่างตรงนั้น อยากให้เซ็นเซอร์อื่นเนี่ย Apple ก็พัฒนาให้มีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นด้วย รวมถึงตัวกล้องด้านหน้าด้วย ที่อยากให้ Apple เนี่ยปรับปรุงในเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะแล้วก็ในเรื่องของเลนส์อ่ะให้มันสามารถแบบถ่ายเป็นเลนส์ wide อะไรได้ไหม ultra wide แล้วก็จะทำไปเป็นแบบเเหมือนกับใน iPad ได้ไหมที่แบบค่อยไป crop ที่หลังอะไรแบบนี้ถ้าทำได้นะตรงนี้มันจะกลายเป็นตัวกล้องโทรศัพท์มือถือที่มันใช้ vlog อะไรเนี้ยได้สนุกกว่านี้อีกมากครับ ที่พูดถึงไปทั้งหมดนะครับก็เป็นความคาดหวังของผมกับตัวของ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับว่าอยากเห็นอะไรบ้างอยากได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับถ้าจะมีส่วนที่เยอะหน่อยเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอที่ผมพูดถึงเยอะหน่อยเอออยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับภาพรวมที่ผมคาดหวังเกี่ยวกับตัว iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ iPhone ว่าเฮ้ยอยากเห็นอะไรอยากให้ Apple มันทำสักทีเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเออเรื่องนี้เนี่ยเอออยากให้มันเป็นไปแบบนี้สักทีเนี่ยเออมาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับถ้าจะมีแค่ส่วนเดียวครับที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าคาดหวังน้อยที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวของสเปคเครื่องครับเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าในแต่ละปีเนี่ย Apple ทำดีอยู่แล้วนะยิ่งในช่วงแบบ เอ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยช่วง iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อะไรแบบเนี้ย Apple ทำเรื่องของ ซี พี ยู เรื่องของ จี พี ยู เนี่ยดีอยู่แล้วตรงนั้น ปีนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามีความคาดหวังอะไรในส่วนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหอยากให้ Apple มันแรงขึ้นไปกว่านี้เอาแบบมากๆไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้แบบกราฟิกที่มันแบบโหพุ่งไปกว่านี้อีกมากๆรู้สึกว่าถ้ามันดีเนี่ยมันก็ดีขึ้นไปอีกอยู่แล้วตรงนั้นนะครับทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นของผมกับตัวของ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยมาพูดถึงความคาดหวังกับตัวของ iPad ในปี สองพันยี่สิบสอง กันครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ